กี่กันนะนับให้ครบกันนะโอเคป้าแบบนี้
โอเค วันนี้เรามาทดสอบสนาม KING MOUNTAIN กันนะครับวันที่2 พฤษภาคมวันนี้มาดูเส้นทางก่อนนะครับณโรงเรียนบ้านวังลุงนะครับ นี่ครับก็มาทีมอมรไบค์มากับสาวกู๊ดด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนนะครับนี่ครับ นี่นะครับเจอกันวันที่2นะครับดูเส้นทางก่อนครับวันนี้ครับ ผมคิดว่า
ไปดีเยี่ยว
เที่ยวก่อนนะครับ
ไปทางไหนเดี๋ยวออกเอาซ้ายกัน
เดี๋ยว ตั้ง GPS ก่อน
หนูจะตามใครตาม พี่เบาๆ พี่ยังไม่หายปวดเอวเลยจากสนาม ไม่ดูอ่ะมันหนาขึ้นอ่ะ อ้วนขึ้นไง ไม่ได้โอ้โห หนูไม่ใช้คำว่าอ้วนนะหนูต้องใช้คำว่าหนา หนาตั้งแต่ตรงนี้ หนาเลยเพราะว่าพี่ไม่ตุ่มมันหนาอยู่แล้วนะ เราไม่มัน พุงออก ปวดท้องหนูก็ออก
ต้นเลยต้นไม่มาเหรอตายคนใช่ไหม ครับโอ้ไม่มาเหรอ
โอ้ไปแข่งบอล
โอ้แข่งบอลแล้ว
ไปแข่งบอลวันนี้ เรียกว่ามาช่วยนำทางห้าทางที่นี้
เซ็ตไว้เซ็ตนั่นก่อน
หนูไม่ลืมเอาหน้าตา
เอาไป แล้วพี่ม่อนเหี่ยวอยู่เลยเนาะ
ไปเลยไปเลยไปเลยจังรถนำเลยไปไปไป
สวยงามไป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  เรียนนี่ ทำช่วยเลยนะ
เก่งกัน ตกเร่งได้เร็ว
ฮะ
ได้เร็วดิ ทำไม
เขานัดมันทีอีก4-5 วันเลย
คิดว่า
คิดว่าคุดซะแล้วก็ คุดซะสักลาย <laughs> คุดซะสัก
กี่ลาย
ครึ่งลาย5 ลาย
5 ลายลายก็โอเค
คือขุดให้มันลึกให้มัน ได้เลี้ยงปลาเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่
นั่นปัจจัยไปเรื่องนึง
ครับ ข้ามสะพานนะครับเราข้ามสะพานเสร็จแล้วเลี้ยวขวาครับแล้วก็มีการดาวลงครับโอ้ย ความมันตรงนี้ครับไปไป ช่วงแรกเราก็จะบรรยากาศร่มรื่นก่อน
เยอะบ่อยอะ เยอะบ่อยกันเดียว มันไม่กันลังดี ไม่กันลัง
เอา
เดี๋ยวนะผมไม่ไล่กันมันยอมไหมฮะ มา
ขอยิงกันที่ตายแล้ว
เอาไปอย่างต้น แรงไป
อยู่หน้าหมาก็อยู่หลังผีหลอก
เอาตามไปตามไปตามไป
ไปลูกปั๊บเร็ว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 
ไปเก็บไปเก็บ
ช่วงแรกก็เนินนิดหน่อย กิโลแรกก็จะให้ ชมธรรมชาติ กันไปก่อน
ไปเรื่อยไป หมดเร็วดิไหนหมดเร็วดิ
ไอ้เบาๆ
ปวดแรงโก้เองเนี่ย
ไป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  เราเดี๋ยวรู้ว่าเราใช้เวลาเท่าไรกันไป
ไม่ต้องใช้เวลาไม่ต้องเร็วเลย
ไปแต่มันมีความมั่นไป ไม่งั้นคือไม่ได้แรงแล้ว
ลงมากวัดกัน ลงมากว่า
ก็ตามน้องพลอยกับทีมชาติครับ โอ้โห ดาวลงครับ อย่างหนัก มันครับมัน มัน นี่จะมีกรรมการนะครับ กรรมการ เดี๋ยวรอก่อน
ลงกันล้าตัวเดียว
เออ
เบื่อถ้าไม่คอยเห็นปน มุ่งไปหน้าเลยน้องอย่าพยายามรออยู่คนเดียวแบบนี้
ไปไปไป
แล้ว
โอ้น่าจะแก้กลับเลยนะวันหลัง
ฮะ
วันนี้นะวันเป้าวันนี้
อะไรนะ
โอเคกลับไม่หลัง
ไม่
ไปเหรอ
นี่ไปอย่างเดียว ซึ่งเดี๋ยวมันจะออมไปทางโน้น
เราไปจะไปพักจุดแดงกันปั๊บอยู่บ้านโอ้ย
เดินซึมๆครับ กิโลที่ 2.7 เอาไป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 
มันมีแต่เรือใต้กับเรือก้อน สามีนาโดนมาเนี่ย แต่ว่ามีอะไรก็มันเฮ้ย
นี่มาเร็ว
โอ้ยเราไม่เข้านี่เรา
มาไม่แค่คราวนี้
โอ้มันหน้าถังไว้
ถังไหมถังไหมถังไหม
มันใช่ชาโน
มันใช้ไม่ไปแล้วไง
แต่ว่าคุณมาที่หลัก
เข้าเทคนะครับเข้าเทค
ทุกคนอยู่หน้า
ไปดูตัวนี้นะ
เนี่ยปีก่อนนี่มาแล้วนี่ มันซับนิ่มไปเลยนี่ วู้ฮู้ มาทางบ่อดิน กิโลที่3 ครึ่ง มันครับอันนี้มันเลย ร้อยร้อย โอ้ร้อยเว้ยร้อยเว้ยร้อยเว้ย ร้อยเว้ย <laughs> บายจังเลยวันนี้
พี่รุบัต
<laughs> ฮะ
นี่ต่างลงเรา นี่เก่งขึ้นหัวดำ
<laughs>
ปีหน้าจะเดือดร้อนขึ้น
เอออะไร หย่อนซ้อนนะปีหน้า ดาวไป ร้อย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  กิโลที่4ครึ่งนะครับ ร้อยร้อยร้อยอย่างนั้นร้อย
เนี่ยยับร้อยละ
ตรงนี้ก็ร้อยลาตรงนี้ยับร้อยลาตรงนี้ โอ้ย <laughs> เอ็ดดิ้งมายับร้อยลาตรงนี้ <laughs> เอ้ย ดันขึ้นครับ หักสายแล้วดันขึ้นเลย ตรงนี้เขาเรียกเนินขัดตัวเลยตรงนี้ เห็นไหม เนินขัดตัวเลยตรงนี้ เนินขัดตัวเลย ซ้าย
ฝั่งใจได้ดีนะสวยดีนะ
สวยสวยสวย
ฝั่งก้อนไม่ใช่ฝั่งนี้เดี๋ยวมา
ไม่ เราไปลาดยางไง
ช่วยช่วยช่วย
นี่ครับทางแข่งเรา
ครับ เนินคัดตัวครับ <laughs> เนินคัดตัว วันนี้เราพฤษภาลมลื่นเลย ใช่ไหม
ยางเป็นผลดีนะ
ไอ้กลองอยู่หน้าว่าอยู่หน้ากลองมาที่
อ่ะ มาอยู่ด้านหน้านี่มา เสือนิ้วครับเสือนิ้วเรา
เดินยกต้นมือยางสั่งเรียบต้น
วู้ฮู้ วู้ฮู้ ไป